เรื่องเหนือโลกก็คือเรื่อง หมดความเป็นปุถุชน เขาเป็นผู้ที่ไม่มีความหนาของกิเลสเป็นไฟฟ้าปิดบังดวงตาอีกต่อไป เพราะเหตุไรเพราะเหตุว่าไอ้ต้นกำเนิดหรือแม่บท ของกิเลสคืออวิชชานั่นมันถูกทำลายไปหมดสิ้น ไม่มีที่เกิดของอวิชชาไม่มีอวิชชาก็ไม่มีที่เกิดของกิเลสกิเลสเกิดจากอวิชชามาปิดบังปัญญา ถ้าจะพูดให้ตรงหรือดูกันให้ดีแล้วก็จะเห็นได้ว่าอวิชชานั่นแหละคือกิเลส กิเลสนั่นแหละคืออวิชชา มันออกมาอยู่ในรูปต่างๆกัน หมายความว่าอวิชชามันแปลงรูปได้ หลายอย่างต่างๆกัน